เดี๋ยววันนี้เราจะมา ตอนนี้แหละ LINE Cookie Run จะมารีวิว คุกกี้ตัวใหม่ แล้วก็เพชรตัวใหม่ เต็มไปกี้แล้ว ตอนนี้คำๆสำหรับแค่นี้ ของดีก็มีนะอวดดีกว่า เนี่ยผู้เก้าเชโนเว้ย ที่จริงมีคลิปตอนอัพด้วย แต่ยังไม่ว่าง ตัดต่อไม่ว่างอัพขี้เกียจนั่นแหละ เล่นคำๆให้ก่อน สมบัติตัวนี้ เพชรนี้เพชรดิ เพชรตัวนี้มัน จะเพิ่มคะแนนให้เราเรื่อยๆ ตาม speed ที่เราเดิน ยิ่งเราเดินเร็วเท่าไหร่เราก็จะได้คะแนนเยอะขึ้นเท่านั้นอย่างเงี้ยจาก1,000เป็น 3,000 แล้วเนี่ยกินลูกไฟเข้าไป นี่ด่านแรกนะฮะ ธรรมดาขึ้นทีละ1,000 1,200 1,300นี่เริ่มมาขั้น2แล้ว ฉาก2แล้ว ก็ได้ speed ที่ คะแนนขึ้นเป็น 3,000 2,600อ่ะธรรมดา 1,200 เราให้ข้ามไปอีกฉากก่อน ข้ามไปอีกด่านก่อน ก็จะ คะแนนพุ่งไปอีก ส่วนตัวพ่อมดเดี๋ยวรออีกรอบ อันนี้ มาข้ามไปฉากแล้วจาก 1,200 เลยได้เท่าไหร่ ยังนะนี่ได้ speed จากพ่อมดก็เพิ่มอีกมันเข้าคู่กันดีจริง แม่งคะแนนที่โกงอ่ะ 1,200 นะเป็น 1,700 1,800 แล้ว พ่อมดเยี่ยมนะอ้าวกดผิดเลยกู คำๆนะผมเล่นก็อย่างนี้แหละ คะแนนยิ่งเราไปไกลก็ยิ่งคะแนนเยอะ ส่วนพ่อมด โอ้ยค้าง <laughs> ส่วนพ่อมดของเราจะมีนั่นแหละ หลอดบน จะไล่เวท ยิงลำแสงเปลี่ยนให้เป็น ขนมเป็นเจลลี่ ระดับธรรมดา ระดับสูงสุดที่เรามีนี่แหละ ที่เราอัพไว้นี่ แล้วมันจะดีตรงที่ ถ้าเรากินลูกอมหมีชมพูไปด้วย หมีเหลืองไปด้วย ไอ้ขนมเยลลี่ของเราก็จะกลายเป็น หมีเหลืองไปด้วย คะแนนก็พุ่งเลย เนี่ยแล้วพอได้ครบ5ครั้งก็จะนี่แหละ skill ใหญ่ แล้วพุ่งไปอย่างรวดเร็ว พุ่งไปข้างหน้าแล้วเปลี่ยน สิ่งก่อสร้างสิ่งกีดขวางให้เป็นเยลลี่ทั้งหมด แล้วยิ่งเยอะอย่างนี้ดูดิพุ่งกระจายเลย แล้วผสมกับไอ้ตัวข้างหลังอีก พอเราพุ่ง เราก็ขึ้นเฮเว่น กำลังอธิบายนะ เนี่ยมีหลากหลายมากขึ้น ไม่รู้ตอนนี้มันได้คะแนน speed ด้วยหรือเปล่านะถ้ามันขึ้นมาข้างบนเนี่ยอยากได้จอยเหลือเกินเนี่ยนั่งเลย จะได้เก็บหมด แต่ตอนลงมาล่างจะได้แน่ 5,000 เลย โอ้โห เนี่ยครบ เปลี่ยนสิ่งกีดขวางเป็นเยลลี่เยลลี่กลายเป็นหลุมสีเหลือง นะเดินธรรมดาก็ โอ้ตัวสีไปไม่ได้ เดินธรรมดาคะแนนเท่าไหร่นะ 2,300 แล้วจากเริ่มด่านแรก 1,000 เดียว ยิ่งไปไกลๆก็ยิ่งคะแนนเยอะ แล้วพอทั้งคู่เล่นเข้าคู่กัน เลือดลดช้าลง 19% อีก โอ้โห แม่งโกง ก็ควรจะมีนะ จะได้ทำคะแนนกันสนุกเพลิดเพลินบ้าง ลำแสงมันจะชิ่งถือว่ายิงทั้งฉากก็ได้นะ แต่มันจะดีกว่ายิงทั้งฉากก็คือ มันจะพุ่งไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเดินเร็วแล้วลำแสงมันยังมีที่ทางไปอ่ะ ยังมีสิ่งกีดขวางอยู่ มันก็จะพุ่งต่อไป พุ่งต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ ยิ่งเราเดินเร็วก็ยิ่งมีที่ให้พุ่งไปเรื่อย ไม่รู้ด่านหลังๆจะได้ขนาดไหน นะพอยิงลำแสงธรรมดาครบ5ครั้งก็จะเป็น skill ใหญ่ โอเค หมดละ ไม่มีอะไรละ ที่เหลือก็ ส่วนนี้น้อยลง กว่าได้ slow energy เดินมาอีกก็ โอ้โห คะแนนเยอะนะ ง่ายง่าย ถึงโกงแหละ เนี่ยพอด่านหลังๆก็เหมือนเก่าๆมั้งที่มันจะได้ ลูกอมสีเหลืองเยอะ แต่ก็ยังไม่คล่องเลยนะ โอ้โห นี่ไงมาละ ก็มีฉากนรกเนี่ย ถ้าไม่เป็นตัวใหญ่นั่งชนล้มหมดเลย ถ้าไม่มีตัวให้ชิ่ง ไม่มีสิ่งกีดขวางก็จะยิงเป็นเยลลี่ธรรมดาเป็นโมโมมา โอ้โห จะเป็นอะไรดี เล่นขำๆยังไปไกลเลยตัวนี้ไกลกว่าตัวอื่นอีก โมจะคีโมนะครับขอบคุณมากครับ รีบเลเวล50นะครับมันได้ไอ้นี่ด้วยสมบัติเดี๋ยวโชว์ เมื่อวานเพิ่งได้ไป2 gem จากมันอะ อยู่ดีก็โผล่มาให้ขนาดเปอร์เซ็นต์ต่ำๆนะ นี่ trophy เลเวล50 20% ได้2คริสตัล ธรรมดาได้คริสตัลเดียว หรือว่าแจกเพิ่มปะ ก็ตีบวกเอาถ้าอยากได้ 50% วันเป็นวันไม่รู้คุ้มปะ ไม่มีอะไรตีให้ตีแล้วกัน โอเคครับ ขอให้สนุกกับเวอร์ชันใหม่นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์เพิ่มอีกดีกว่า ถ้าใช้ตัวที่วิ่งเร็วอยู่แล้วล่ะ มันก็จะได้คะแนนเพิ่มอีก ตัวนี้ มุฟเร็วกว่าชาวบ้าน 15% ยังไม่ได้อัพเต็ม ให้ดู speed เฉยๆว่า speed เร็วขึ้นแล้วคะแนนจะเยอะขึ้นหรือเปล่า ก็รู้นะว่าเยอะขึ้นนะ ก็ดูหน่อยกัน นี่เท่าไหร่ จากธรรมดาเท่าไหร่1,000เดียวเริ่มต้น1,000เดียว นี่เริ่มมา1,500แล้ว ถ้าอัพ speed ไอตัวนี้เต็มอีก โหก็ พุ่งนะ เดี๋ยวครบรอบแรกจาก1,500เป็นเท่าไหร่1,900เลย ตอนนี้ไม่นับแล้วนะ โอ้โหไปกินลูกไฟเข้าไป1,500เป็น1,800 1,900 2,000แล้ว แต่ดูรอบที่3เนี่ยจะขึ้นไปอีกเท่าไหร่ เจ๋งดิสำหรับตัวนี้มันใช้ได้กับทุกตัวเลย ผลิตคะแนนให้เราได้เองเลย มาอีกรอบแล้วครับ รอบนี้เริ่มต้นที่ 2,000 เองเหรอเฮ้ยน้อยไป 2,100 2,200 2,300ดูรอบต่อไป เหมือนเล่นไปได้ไม่ไกลนะแต่มันก็วนไปหลายรอบแล้วแหละ Bonus time แจกก็เลย มันมี bonus time แบบใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวโชว์เลยเดี๋ยว เราจบตัวนี้กัน 2,100 2,500เข้ารอบใหม่แล้ว 2,500 แล้ว เริ่มต้นที่ 1,500 ตอนนี้ 2,500 แล้ว โอ้ ต่อด้วย เสียสมาธิไปไหน ต่อไปเราจะโชว์การเข้า Bonus Time แบบพิเศษ ซึ่งเราจะเข้าได้ มีโอกาสเข้าก็ต่อเมื่อ เลือดเราเหลือน้อย เอาให้ชัวร์เลยนะแต่ตัวนี้ เพื่อให้คุ้ม ระเบิดอีก 33 วินะครับ ตีบวกมาแล้วต้องให้คุ้ม โอเค ลุยกันเลย ส่วน power ของไอตัวนี้ที่แรกผมคิดว่าติดตัวตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ ต้องรอให้มัน แรนดอมขึ้นมาเอง ความสามารถมันก็คือมีบาเรียแม่เหล็กเลยแหละ ถ้าชนแล้วก็จะไม่เสียเลือดหนึ่งครั้ง แต่บาเรียจะหายไป ถ้าเป็นตัวมันเองมันก็จะ รีเลือดใหม่ รีเกจใหม่ พอเต็มก็จะมีความสามารถทั้งดูดและก็การป้องกัน มาเหมือนเดิม จนกว่าจะชนอีกรอบ เลือดมันเยอะ สงสัยต้องรีบชนแล้ว จะได้โชว์เร็วๆว่ามันมี Bonus Time แบบพิเศษ อันนี้ยังนะ มันจะได้มาตอนเลือดเราเหลือน้อยมาก ประมาณว่าทิ้งท้ายก่อนตาย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันจะออก 100% เลยนะ ได้มา 7-8 รอบ อันนี้ยังไม่ใช่นะ แต่เป็น Bonus Time แบบใหม่ที่ถูกใจเลย เป็นทุกครั้งที่เราได้ขึ้นไปเราก็อยากได้แม่เหล็กกับลูกไฟ จะเริ่มชนแล้วนะ ก็แต่มันชนมันจะเสียพลังไปเลย ไม่เป็นไร เนี่ยพอมันชนแล้ว ทั้งความสามารถในการดูด แล้วก็บาเรียจะหายไป ต้องรอให้เกจเต็มอีกรอบ ซึ่งระหว่างนี้จะชนเพิ่มก็เกจไม่มีปัญหายังรีต่อไปเรื่อยๆ โอ้โหผู้ช่วยเยอะนะ และมันมีสิทธิ์ได้ความสามารถของมันเองด้วย อันนี้ก็ยังไม่ถึงอีก ต้องเลือดลดประมาณตัวนี่ดูดไม่ค่อยเยอะเลยเลือดลดประมาณตัวยู ถึงจะมีโอกาสได้แต่ลงไปชนอีกสักรอบเดียว เนี่ยมันก็อยู่นานนะ โอ้ยเต็มก่อนนะดิโอ้อดเลย แย่เลย นี่ก็น่าจะดูดไปนะผลนกอันเดียว ถูกใจนะ อยากเร็วๆก็ได้เร็วๆแต่มันจะเยอะขึ้นด้วยป่ะ บางทีอาจจะโดนหลอกก็ได้ แค่โชว์ให้ดูว่ามันเร็วเลย โอ้ย ชนเลยชนเลยชนเลยพัง อ่ะชนสองรอบเลย ตอนนี้ได้แน่นอน ต่ำกว่าตัวยูนะ ถ้า bonus time มาน่าจะได้นะ เราอยากได้ bonus time ติด speed ด้วย มาสักทีมาสักทีมาสักทีมาแล้วเจอกันนี่ฮะ bonus time แบบพิเศษ เพียบ สังเกตแม่เหล็กยังไม่เต็มครับ เลยดูดไม่ทั่วเลย ไม่เป็นไรเก็บตรงนี้ก็โอ้โหอิ่มหนักสำราญฮะ อันนี้คือหมดแล้ว อันนี้คือ33วิที่ผมแถมมา ฮะอดไปเรียบร้อยแล้วนี่ฮะเกรดมันยังไม่เต็ม เลยถึงว่า ดูดไม่ได้หมดเลย โอเคครับขอบคุณมากครับเล่นให้สนุกนะครับกับเวอร์ชันใหม่ ปิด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 